ฉันชื่อ M ยอดนักสืบผู้มีหลายบุคลิก ทุกครั้งที่มีคดีซับซ้อน ฉันจะใช้ความสามารถพิเศษนี้ในการวิเคราะห์และสืบสวน วันนี้ฉันได้รับแจ้งคดีฆาตกรรมที่ยากจะไข คดีนี้เกี่ยวข้องกับนาฬิกาที่หยุดเดินในตอนเกิดเหตุพอดี ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่อาจนำไปสู่ความจริงที่ซ่อนเร้น ฉันต้องเริ่มต้นการสืบสวนโดยไม่รีรอ เมื่อฉันมาถึงที่เกิดเหตุ ฉันพบว่ามันเป็นตรอกซอกซอยที่มืดมน มีตำรวจล้อมรอบด้วยเทปสีเหลือง นาฬิกาที่แตกหักอยู่บนพื้น และเข็มหยุดหมุนตอนเกิดเหตุพอดี สภาพรอบๆ ดูน่าหวาดกลัวและสะเทือนใจ ฉันเริ่มสำรวจที่เกิดเหตุเพื่อค้นหาหลักฐานเพิ่มเติม ในสมองของฉัน ความหลายบุคลิกเริ่มทำงานร่วมกันและวิเคราะห์หลักฐานที่พบ แต่ละบุคลิกมีความคิดและมุมมองที่แตกต่าง เราพบว่าหลักฐานจากนาฬิกาที่หยุดเดินอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการไขคดีนี้ ฉันต้องตัดสินใจว่าจะใช้ความสามารถพิเศษนี้อย่างไร เพื่อไขความจริง กลับมาที่ห้องทำงาน ฉันเริ่มรวบรวมไฟล์คดีและภาพถ่ายต่างๆ พร้อมกับกระดานใหญ่ที่มีเบาะแสติดไว้ ฉันยืนอยู่หน้ากระดานและพยายามต่อจิ๊กซอว์ของคดีนี้ ความรู้สึกมุ่งมั่นและมีระเบียบเริ่มเข้ามา ฉันรู้ว่าต้องใช้เวลาและความคิดในการเผยความจริงที่อยู่เบื้องหลังคดีนี้ ฉันเริ่มสัมภาษณ์พยาน ในห้องที่มีแสงสลัว ความรู้สึกเข้มข้นและตื่นเต้นเริ่มเข้ามา ฉันใช้ทักษะในการสังเกตและวิเคราะห์การแสดงออกของพยานเพื่อค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ พยานแต่ละคนมีมุมมองและข้อมูลที่แตกต่าง ทำให้คดีนี้ยิ่งซับซ้อนขึ้น ฉันเผชิญหน้ากับผู้ต้องสงสัยในห้องสอบสวนที่มีแสงสลัว ความรู้สึกที่น่าตื่นเต้นและมีเดิมพันสูงเข้ามา ฉันใช้ทักษะในการสอบปากคำและความสามารถในการจับกุมผู้ต้องสงสัย เพื่อค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ ผู้ต้องสงสัยมีท่าทางที่น่าสงสัยและการแสดงออกที่เข้มข้น ในสมองของฉันอีกครั้ง ความหลายบุคลิกเริ่มทำงานร่วมกันเพื่อประมวลผลเบาะแสสุดท้าย ความรู้สึกที่เข้มข้นและมีจุดสูงสุดเข้ามา ฉันใช้ความสามารถพิเศษในการวิเคราะห์และความเข้าใจเพื่อไขความจริงที่ซ่อนอยู่ในคดีนี้ เบาะแสสุดท้ายเริ่มเข้ามา ฉันเผยความจริงในที่สุด จุดสูงสุดของเรื่องราวมาถึง ความรู้สึกที่ราบรื่นและมีอารมณ์เข้ามา ทุกชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์เข้ามาในที่ของมัน ฉันใช้ความสามารถพิเศษในการไขความจริงจนถึงจุดสุดท้าย การแสดงออกของตัวละครต่างๆ ทำให้เรื่องราวนี้มีความสะเทือนใจ ฉันยืนอยู่ที่ที่เกิดเหตุ ความทรงจำของเหยื่อและการไขคดีได้ปรากฏขึ้นมา นาฬิกาที่หยุดเดินตอนเกิดเหตุ เป็นหลักฐานสำคัญที่เชื่อมโยงกับความทรงจำของเหยื่อ ความรู้สึกที่สะเทือนอารมณ์และลึกซึ้งเข้ามา ฉันรู้ว่าคดีนี้สิ้นสุดลงแล้ว และนาฬิกาจะเป็นสัญลักษณ์ของการปิดคดีนี้
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ หากคุณรู้สึกเพลิดเพลิน หรือได้รอยยิ้มเล็กๆ จากเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดไลค์และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป